ยอมรับไหม
ไม่
เรื่องความหล่อนี่ยอมรับไหม
มันหล่ออยู่แล้วหล่อธรรมชาติ เขาเรียกว่าหล่อแบบไม่ต้องปรุงแต่ง
<laughs>
นี่หล่อธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ นี่ องค์นี้ก็เป็นวัดอินอีกหนึ่งองค์ ผมชอบนะสมเด็จวัดอินนะเก่าดิ จริงนะครับนี่ เก่าและคลาสสิกมาก
ยอมเรื่องความหล่อกับความรู้
ผมเก็บไปให้พี่เพชรน้องสัญญาพี่อย่างหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวน้องเก็บไปให้
อ่ะ
นะครับน้องให้สัญญา
เอาใส่เดี๋ยวเอาใส่เซฟไว้ให้โอ้ไป
เดี๋ยวน้องเก็บไปให้ครับ
สัญญากับพี่เพชรว่าจะเก็บไว้ให้
พี่เพชร สำหรับพี่เพชรถ้าพี่เพชรเป็นคนดีนะครับ น้องเก็บไปให้ครับพี่นะครับนี่ เอาละครับโห
น้องแบงค์ใจถึงพี่มานะชัยใจสู้
นี่วัดอินพี่ดูเนื้อวัดอินนะ
<laughs> อ๋อพี่สู้น้องก็สู้ไม่ถอยอะ
พี่จำผลึกวัดเกตได้ไหม ขึ้นแบบคล้ายๆกันเลยเห็นไหมครับนี่เนื้อนี่เป็นผลึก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 ขาวๆนะครับนี่ คลาสสิกมากนี่ อันนี้เป็นพิมพ์ขาโต๊ะนะครับ เนื้อสวย เพื่อเป็นต้นแบบไอ้องค์หลวงปู่นาคด้วย
แล้วอีกงาน
ฮะ สมเด็จในบ้านวัดอินเนี่ย
นี่องค์วัดอิน
ใช่
อุ้ยองค์นี้เนื้อคลาสสิกครับชอบเลย
เราพี่ดูด้านหลังดิ ผมก็คนดีครับอาจารย์ <laughs> จัดไปครับพี่อโนไทย
น่ารักมากๆนะ
อยากได้อะไรน้องเก็บไปได้ครับพี่น้องเก็บไปให้ได้นะครับจับ
ใช่ พี่ๆน่ารักทุกท่านนะในเนี้ยแค่มาคุยกับน้องอะมีความสุขแล้วพี่วันๆนะได้มาคุยกับพี่ๆนะ
พี่โอคุณดูง่ายไหมครับองค์นี้
นี่ไงพี่คุณบอกเนื้อดูง่ายเก้ามากหยิบมาก่อนแล้ว
เห็นไหม คนที่ พี่ๆที่ดูเก้าเป็นอาจจะรู้นะครับเนื้อจับจับเลยนะองค์นี้พี่ขอบคุณมากครับพี่วราพลเนี่ยไหมครับ
ผมก็คนดีครับอาจารย์โอเคค่ะ
เนี่ย ขอบคุณครับนี่ขอบคุณมากครับพี่ๆบอกโอ้โหเนื้อดูง่ายเนื้อจัดเห็นไหมครับ
พี่สุวิทย์นะ
เนี่ยเก้าจริงนะครับ นี่แล้วพี่ๆหลายท่านบอกเลยนะครับว่าเนี่ยเก่า นะครับเนื้อเนี่ยผมบอกเลยนะถ้าเนื้อวัดอินนะมันต้องเป็นลักษณะเดียวกัน หยิบมาดิ สององค์ที่แล้วอะ เดี๋ยวน้องจะให้ดูลักษณะเนื้อวัดอิน
สององค์เลย
เพราะว่าถ้าพี่ดูเบสิกพื้นฐานพวกเนี้ย ได้แล้วเนี่ยพี่จะเข้าใจเองนะครับว่าสิ่งที่น้องพูดเนี่ยมันไม่เกินจริง นะครับเดี๋ยวแกะก่อน แกะก่อนนะอันนี้
เก้ากึกวัดอินดูง่ายพี่โยก็ดูง่ายทุกคนเลยนะ
เนี่ยเนื้อเดียวกันหมดแหละครับ
เนื้อแกล้งพวกคลาสสิกแบบนี้ส่องไม่เบื่อครับพี่แม่น
เพราะ ใช่ ใช่ครับนี่ครับเนื้อแน่น แล้วมีน้ำมัน นะครับแล้ว เนี่ยจี๊ดเห็นไหมครับเนี่ยเนื้อวัดอินตัวจริงๆต้องแบบนี้นะครับ นี่ตัวจริงๆต้องแบบนี้นะครับวัดอิน นะครับวัดอินนะผมผ่านมือบ่อยมากเพราะว่าผมชอบ
ถ้าเป็นเรื่องสมเด็จผมไว้ใจอาจารย์แบงค์ครับ
ถามว่าทำไมผมถึงชอบวัดอินนะครับวัดอินเป็นพระที่ยังจับต้องได้นะครับไม่แรงเกินไม่นะครับเวอร์เกินนะครับซื้อได้
โอ้โหพี่เพชรนะขนาดนั้นขอบพระคุณมากๆ
ขอบคุณมากครับพี่เพชรครับ
พี่เพชรบอกว่ากราบขอบคุณอาจารย์แบงค์มากครับพี่เพชร
โอ้ยพี่เพชรพี่เพชรเกรงใจพี่ไม่เป็นไรครับพี่เพชร
เกรงใจพี่เพชร
นะครับไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรนะครับ
ยินดีครับพี่ยินดีมากๆ
พี่เพชรนะน้องโหพี่ห้ามพิมพ์แบบนี้นะน้องเกรงใจพี่นะครับนี่
เป็นพี่เป็นน้องกันพี่
ขออภัยด้วยนะครับโหพี่ไม่ โหพี่เกรงใจเกรงใจ
ลิ้นพัน
ลิ้นพันเลย
ลิ้นพัน
นะครับเหมือนผู้ต้องหามีพิรุธอ่ะ นี่นะครับ วัดอิน นี่เห็นไหมครับวัดอินนี่ เนี่ยค
อาจารย์แบงค์น่ารักเสมอ
ือสูตรวัดอินนะครับ เนื้อวัดอินต้องเก่านะครับต้องเก่าอ่ะ รายการนี้
ประมูลโอ้พี่ก็บอกว่าจะพูดเยอะประมูล
โหพี่รายการนี้เนาะ ผมชอบนะเนื้อเนี่ย ดูง่ายจริง ไป เปิดแรกมา เวลาเดินจ้ะพิมพ์เริ่ม
พี่ๆมือไม้สั่นกันหมดแล้ว
ไป แล้วนี่ พิมพ์เนี้ยนะครับสวยแล้วดูง่ายด้วย เนื้อนี่จี๊ดมากเนื้อ
ง่ายจริง
นะครับนี่ดูง่ายนะครับ
ขอบคุณพี่เชฟวีส่งดาวให้น้องนะคะพี่จ๋าฮะ10 ดวง 11,000 บาทมาแล้วค่ะเวลาเดินค่ะ
ขอบคุณครับพี่เชฟวี่ครับขอบคุณมากครับพี่ชาย เวลาเดินครับ
มาที่ 11,000 บาทนะคะพี่จ๋าพี่ประวิตรบอกสวัสดีครับพี่ขอบคุณผู้รอบรู้ผู้ให้ความรู้กับแฟนเพจจ้า ใช่พี่ขอบคุณพี่วราพลมากๆนะคะองค์10 ล้านบางองค์ยังไม่เก่าเท่านี้เลย
ใช่พี่นะครับนี่ครับเนี่ยพระเก่าจริงๆ
มาที่ 13,500 บาทมาที่ 15,000 บาทจ้า อยู่ที่ 15,000 บาทนะคะพี่ตอนนี้ราคาสุด ท้าย มาที่
ดูง่ายนะครับ
15,000 บาทพี่จ๋า
เท่าไหร่นะครับราคาสุดท้าย
มาที่ 16,000 บาท
ขอบคุณมากครับพี่เชฟวี่
ครับ 20,000 บวกบวกขอบพระคุณมากค่ะพี่มาที่ 16,200 16,200 บาทที่ 16,500 บาทจ้าราคาสุดท้าย
เก่าแล้วก็ต้องเก่าให้จริงนะพี่นะเห็นไหมครับพระเนี่ยสมเด็จเนี่ยสำคัญ
ใช่
นะครับ มาที่เท่าไหร่แล้ว
16,500 บาท 16,700 บาทมาที่ 16,700 บาทพี่จ๋าราคาสุดท้ายเนื้อแกร่งดูง่ายขนาดนี้วัดอินถึงยุคดูง่าย ขอบพระคุณค่ะ
นะครับ เนื้อเหมือนวัดระฆังยุคต้นเลยนะครับ
ใช่
เห็นไหมครับก็ลักษณะความแห้งเนี่ยเวลานั้นอะ พระเนี่ยเวลาแห้งแล้วเขาจะมีผลึกนะครับ เลี่ยมอย่างนี้รุ่นเดียวกับเตี้ยเลยครับพี่จอปอครับเลี่ยมเก่านะครับเลี่ยมวินเทจ
ใช่ จริงครับดูวัดระฆังเลย
โหแล้ว ดูเนื้อครับนี่สุดจริงนะคลาสสิกมากนะครับนี่ โหพี่ต้องบอกว่าเนื้อนี่คลาสสิกมากนะครับ ลานแบบธรรมชาติอะ เท่าไหร่นะแอดราคาสุดท้าย
17,000 บาท 17,100 บาทเป็นเรื่องแล้วพี่
ตายละ ใครจะได้องค์นี้ไปล่ะโหนี่หูปะบ่าเหมือนนะครับวัดระฆังเลย
อยู่ที่ 17,100 บาทตอนนี้ราคาสุดท้ายมาที่ 17,100 บาทพี่จ๋า 17,200 บาทมาที่ 17,200 บาทพี่จ๋าราคาสุดท้ายต่ำกว่า 30,000 ถือว่าถูกมาก
เป็นงานเลี่ยมแบบวินเทจเลยนะพี่นะเท่าไหร่นะแอด
มาที่ 17,200 บาทพี่นาฬิกาดังแล้ว 17,200 บาท 17,300 บาทโอ้โหพี่ขยับมาที่ 17,300 บาทพี่จ๋าตอนนี้ราคาสุดท้าย
โอ้พี่ ใครจะได้องค์นี้ไปเดี๋ยวเรามาดูกันเท่าไหร่นะแอด
17,300 บาทพี่จ๋าราคาสุดท้ายมาที่ 17,500 บาทพี่อยู่ที่
โอ้เสียดายอ่ะ
17,500 บาทจ้าราคาสุดท้าย
วัดอินเนื้อขนาดนี้นะครับนี่
ใช่ตอนจะหลับลงยังไงพี่ไม่ได้173ไม่ได้แล้วมาที่ 17,500 บาทใครจะได้ไปพิมพ์นี้หาองค์ที่สองคงยากครับเก่าจริงๆพี่
ใช่เก้าจริงครับพี่
โอ คุณ
โอ้โหไม่อยากให้เลยราคานี้เท่าไหร่ครับ
ปิด ไปเรียบร้อยค่ะ
ปิดไปที่
ก็บอกว่าสับกันตอนท้ายมันจะไม่ทันการกันพี่โอ้โห
เท่าไหร่ครับปิดไปที่เท่าไหร่ครับ
ปิดไปใน ราคา 17,500 บาททวนนะคะพี่จ๋า โอ้ป้าเหมือนพิมพ์ปกโพเลยปิดไปที่พี่อนุทินมีสวัสดิ์ขอบพระคุณค่ะ
อันเนี้ย นะครับเก่ากว่านี้ อันเนี้ยจะทอดพิมพ์อันนี้มาพี่จะเห็นว่าหูหายเห็นไหม หูจะหายไป
ดูง่ายมากๆ
นะครับหูหายไปแล้วก็เส้นตัวกลางนี่นะครับ ก็คือลักษณะนะครับเนี่ยมีการเลียนแบบนะครับพิมพ์ นะครับอันนี้จะเป็นยุครัชกาลที่5ช่วง2452นะครับเป็นสมเด็จที่ล้างลักเนี่ยเพดานโบสถ์เนี่ยนะครับ
ยินดีด้วยครับพี่อนุทิน
เนี่ย พี่จะเห็นว่าเนื้อเนี่ยนะครับจะเก่าไม่ถึงกัน น้ำมันยังช้ำอยู่เลยไหมครับเนี่ยเนื้อน้ำมันแบบนี้ยังช้ำอยู่ นะครับอันเนี้ยเก่ากว่าแห้งกว่านะครับนี่
อนุทินบอกว่าขอบคุณครับขอบคุณเช่นกันค่ะ
คือวิธีการดูง่ายๆ นะครับ
จะถึงยุคอีกอาจารย์ยังไม่ถึงใจ
ยังจะกินเกินเธอทั้งตัว อ้าวเปิดมือหนึ่งมีคนปิดไหมเนี่ย
ฮะ
องค์นี้เปิดมือหนึ่งมีคนปิดไหม เห็นหลังไม่ต้องเห็นหน้าได้ไหม
โห เห็นหลังก็ต้องปิดกันแล้วถ้าเห็นหน้านี่ มื่นไม่ได้แล้ว
ยอกเล่นพี่เดี๋ยวประมูลให้นะครับซ่องก่อน ดูเนื้อกันเพลินๆ
อาจารย์พูดจริงปะเนี่ย
ยอกเล่นพี่
<laughs> ติดสีแบบนี้รออะไร
โหพี่คาบแบบ
พี่แบงค์ห้ามเล่นกับระบบนะ
โอ้โหพี่ เอาละครับวันนี้ใครจะโชคดีได้องค์นี้ไป รายการสุดท้ายนะครับน้องต้องไปช่วยพี่โอ๊ตละนะครับพี่โอ๊ตไม่ได้ไลฟ์ ที่สตูมาหลายวันแล้ววันนี้วันแรก <laughs> นี่ไปเที่ยวมาพี่โอ๊ตไปเที่ยวมา
ใช่เก่าจัด
คลาสสิกมากนะครับ จะให้ดีไหมเนี่ย พี่ๆท่านใดอยากได้กดหนึ่งมาโอ้โห
พี่นะบอก2 นาที
พี่ดูความเป็นเนื้อแบบคลาสสิกนะ
พี่กดหนึ่งมาแล้วพี่แบงค์ปิดท้ายกันไปด้วยองค์นี้นะพี่นะ
ขอหนึ่งเยอะๆนะพี่นะรายการนี้
เป็นกำลังใจให้หน่อยค่ะพี่กดหนึ่งมา
เดือดแน่
ทีเด็ดทีเดือดนะพี่นะครับบางขุนพรหมครับพี่กติทัศน์ บางขุนพรหม
แจ่มจัดนะครับ อันเนี้ยพิมพ์เนี้ยนะครับจะเป็นเขาเรียกว่าวัดเกตนอกพิมพ์พี่
องค์นี้แก้น้ำมันครับ
ใช่แต่ว่า โหพี่ คลาสสิกมากขอบคุณครับพี่เชฟวี่ ใช่ครับพี่อโนไทยเมื่อคืนพี่โอ๊ตอยู่ปัตตาลุงครับแล้วก็กลับมาแล้วตอนนี้ถึงสตูแล้วครับ
ใช่
เดี๋ยวน้องต้องไปช่วยพี่โอ๊ตที่สตูวันนี้
ถึงเมื่อคืนนะ
นะครับ ถึงเมื่อคืน
น่าจะวันตี 2ตี 3นะ
เขาเรียกว่ายิงยาวนะครับยิงยาวขับรถยิงยาวมาเลยจากพัทลุงนะครับก็มาถึงเมื่อคืนน่าจะประมาณตี 3ตี 4แหละนะครับ โอ้สวยนะ ล
ปิดท้าย่ครับบางขุนพรหมปิดท้ายด้วยองค์นี้สมศักดิ์ศรี
อย 9 ชั้นนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์วัดเกตนะครับชโยนะ อ่ะไปครับ2 นาทีพี่รายการสุดท้ายเปิดแรกมาเวลาเดินครับ โหเนื้อ
เปิดแรกมาเวลาเดินค่ะพี่จ๋า 8,000 บาทมาแล้วจ้า เวลาเดิน
โหเนื้อเขาเกือบเสมอเลยนะคลาสสิกมากองค์นี้
มาที่ 8,000 บาทตอนนี้ 5,000 ไม่ทันแล้วมาที่ 10,000 บาทค่ะมาที่ 10,000 บาท เดี๋ยวว่าอดไม่ไหว โอ้ก็ต้องลุยพี่มาที่ 10,000 บาทตอนนี้ราคาสุดท้ายมาที่ 12,000 บาทค่ะ
รายการสุดท้ายครับเท่าไหร่นะแอด
12,000 บาทพี่ตอนนี้ 12,800 บาทมาที่ 13,000 บาทค่ะ อยู่ที่ 13,000 บาทพี่จ๋าตอนนี้ ราคาสุดท้าย
แหมคลาสสิกดีจริงๆเลยนะพี่นะ งดงามนะ มันเป็นอะไรที่แบบว่า เราต้องเข้าใจคำว่าละมุนนะครับ นาทีสุดท้ายครับเท่าไหร่นะแอด
อยู่ที่ 13,000 บาทนะคะพี่จ๋า
อ้าวอ้าว
ตอนนี้
อ้าว อ้าว อ้าว
ราคาสุดท้าย
อ้าว โหเหนือ เท่าไหร่นะแอดราคาสุดท้ายครับ
13,200 บาท
แก้น้ำมันพี่วราพล
มาที่ 13,200 บาท 13,600 บาทพี่จ๋ามาที่ 13,600 บาทตอนนี้
พิจารณาแล้ว พิจารณาแล้วนะครับ องค์นี้แก้น้ำมันคลาสสิกมาก เท่าไหร่นะแอดราคาสุดท้าย
13,600
ตายแล้ว งานเข้าแล้วอ้าว
พี่บอกว่ามี2 ถึง 30,000
20 วินาทีสุดท้ายครับ
มาที่ 13,600 บาทมาที่ 13,700 บาทพี่จ๋าราคาสุดท้าย
5 วินาทีสุดท้ายพี่
พิมพ์
เท่าไหร่นะ
9 ชั้นหายากนะคะแทบจะเป็นตำนานไปแล้ว
ใช่ ใช่ครับพี่วราพล นี่คือนะครับเขาเรียกว่าตำนานเลยนะ legend เลยนะ
ยุคต้นชัดเจน
หาโคตรยากอะนะครับเท่าไหร่นะแอด
อยู่ที่ 13,700 เหนือวัดระฆังเลยครับ
ปวดหัวแล้ว
มาที่ 13,700 บาทพี่จ๋า 13,700 บาทตอนนี้ 13,800 บาทราคาไทยมาที่ 13,800 บาทนะคะพี่จ๋าตอนนี้เป็นเรื่อง
นาฬิกาดังแล้วพี่ใครจะได้ไปมาดูกันจ้ะ โอ้พี่ เท่าไหร่นะ
13,800 บาทพี่ 13,900 บาทตอนนี้ 13,900 บาทพี่ตอนนี้ราคาสุดท้ายบาทที่ 14,000 บาทอ้าว
มาที่ 14,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับพิมพ์ปิดไปแล
เรียก้กันเหลือเกินพี่องค์นี้มาที่
ว
14,000 บาทราคาสุดท้าย ใครจะได้ไปครอบครองนะคะพี่จ๋ามาชมกันจ้า ปิด ไปเรียบร้อยค่ะพี่จ๋าเบาหวิวบอกเลยองค์นี้
ปิดไปที่
ปิด ไปที่ 14,000 บาทถ้วนนะคะพี่จ๋าที่พี่เจตรินครับผมโอ้พี่รวัตก็มาไม่ทันพี่ธรรมคุณก็ไม่ทันจ้า ขอบพระคุณครับผมยินดีด้วยครับพี่ชาย
พอแล้วนะวันนี้
เป็นไงพี่